เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม beached นะครับอ่าหรือเกมเกยตื้นนั่นเองนะครับ <laughs> อ่าเกมนี้เป็นเกมฟรีนะฮะหาโหลดได้ใน Steam ได้เลยนะครับอ่าแต่อย่าเพิ่งไปโหลดนะดูผมก่อน <laughs> อ่าเกมน่าจะเป็นเกมที่อยู่ในช่วงพัฒนาอยู่นะฮะดูจากหญ้าก็รู้เว้ยเออหญ้าลอยได้นึกว่า Free Fire โอ้ยจะจะอ่ามันให้เราทำอะไรเราต้องเก็บ หินสามก้อนอย่างนั้นเหรอแล้วก็มาทำ sharp stone หนึ่งเอ หินสามก้อนนี่เดินตามชายหาดมันก็น่าจะมีหินให้เราเลยใช่ไหมรู้สึกเริ่มจะใกล้มืดเลยหรือเปล่าเนี่ยฮะไม่รู้ว่าโห น่าจะเล่นผิดช่วงนะเอ้ยเดี๋ยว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  มีปูด้วยมั้ย มีปูด้วย เก็บปูด้วยไหมเนี่ยอุ้ยได้ได้อะไรมา เก็บปูได้อะไรมา เก็บปูได้ โอ้โหได้เนื้อปูดิบ <laughs> อ๋อไอของนี่มันแจกเวลาเริ่มต้นเล่นเกมหมูเนี่ย หินเรามีแค่ก้อนเดียวเหรอนี่ไงก้อนหนึ่งอ่ะปั๊บอืมอีกแค่ก้อนเดียวเท่านั้น เราก็เสร็จภารกิจตรงนั้นมีเรือด้วยเฮ้ย น่าไปว่ะมีเรือ ตรงนั้นมีเหมือนบ้านคนปะอ่ะอยู่ตรงนู้นแหละนู้นแหละอยากไปมากเลยตรงนู้นแหละเออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสังเกตอะไรเห็นอะไรเมื่อกี้ เหมือนกูจะ ไม่มีเงา <laughs> อ่าทุกคนอาจจะสงสัยว่าภาพทำไมมันดูกระตุกกระตุกนะฮะอ่าตอนนี้เซิร์ฟที่ผมเล่น ping น้อยที่สุดตอนนี้คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเอออันนี้อะไร อ๋อเก็บหญ้าได้นะครับหิน ได้ยังไงได้แล้วครับผมเออ อ่าแล้วเราก็ craft sharp stone ใช่ไหม อ่านี่ไง อ่ามันใช้สามก้อนอ่าเลยครับปึ๊บได้มาก้อนหนึ่งโอ้โหใช้เวลาด้วยสี่วิ วิในเกมมานะเออก็วิจริงเลยนี่หว่าโอ้โห ลำบากกูเรื่องงานนี้ อ่าเฮ้ยนี่ไงฮะ ใช้ stone axe ไหมครับมัน มันใช้อะไรบ้างวะใช้ไม้ธรรมดาเหรอไม้ธรรมดากับฟางมันใช้ไฟเบอร์เหรออ๋อนี่นี่นี่ไฟเบอร์ผมมีเว้ยครับอ๋อนี่ไง ใช้สามอันเพื่อได้ไฟเบอร์โหผมมียี่สิบหกเลยเหรอเฮ้ย งั้นก็ craft ไปดิ craft ไปเลยใช้เท่าไหร่ยี่สิบหกโอ้ยี่สิบเจ็ดเกินไปอันนึง อ่ะ อือหือ กว่าจะเสร็จเออแต่ว่าเราจะ <laughs> หาไม้มาจากไหนวะ ใช้ใช้มันต่อยเหมือนเกม ARK หรือเกม Minecraft ด้วยวะลบหนึ่งนี่คือเลือดกูใช่ไหม <laughs> หรือว่าเลือดต้นไม้วะเฮ้ย นี่เลือดเราไม่ลดนะ แต่น่าจะเลือดต้นไม้ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม ไอเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะกูใช้หินโอ้ ใช้หินทุบได้นะครับโอ้โห ว่าอยู่ทำไมอ่ามันภารกิจไม่เสร็จนะครับ นี่ ใช้หินทุบไม้ได้ ฮะนี่ใช่ไหมโอ้โห เรียบร้อย หักดิ หักดิ หักหน่อยเฮ้ย หักหน่อยเฮ้ย หักหน่อยเฮ้ยหรือว่ากูได้มาแล้ววะ มึงหักเป็นไหมเนี่ย กูว่าน่าจะหัก มันหักเป็นไหม หรือต้นไม้ก็ไม่มีบอก ทุกที่แน่ๆมันเริ่มเหลินแล้ว <laughs> มันเริ่มเหลินแล้ว <laughs> ภาษาอีสานมันละคำมันมันเริ่มเหลินแล้วเออมันกำลังจะซ้อเข้าไปเรื่อยๆนั่นไงฮะโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยขาดแล้ว โอ้ได้ได้อะไรเฮ้ยบัก coconut เออได้ coconut มา <laughs> เออแล้วก็ไม้เพียบเลยโอ้โหเก็บ เก็บ เก็บโอ้โห ไม้ขาดอีกแท่งเดียวครับเอ้ยตรงนี้ก็น่าจะได้นะ เฮ้ยได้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  เราต้องขาดถอนรากถอนโคนครับ นี่ ถอนรากถอนโคน โอเคกูไม่ตีแม่ง <laughs> ชิบหายแม่งตีไม่แตกด้วยโอ้อะไรวะเนี่ย อ๋อเราหาต้นใหม่ดีกว่าไม้ตอนนี้เราขาดหนึ่งใช่ไหมเออ เราขาดหนึ่งแล้วก็ หินอีกสามก้อนแล้วก็ไฟเบอร์อีกสองเฮ้ย หินอีกสามก้อนนี่ไงสามก้อนพอดีเลยข้างหน้าโอ้โหเซิร์ฟกระตุกกระตุก ฮึบจึ๊บเก็บเก็บเก็บ ไฟเบอร์อ้าวไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่ใช่เหรอเฮ้ยตรงนี้มีเรือ มีเรือต้องมีของใช่ไหมนี่ไงนี่ถุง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  เฮ้ยหมวกหมวกเฮ้ยพี่ขอหมวกได้ไหมพี่ หมวกอะพี่ ขอหมวกได้ไหม หมวกอะหมวกสวยอะ เฮ้ยกล่องพี่พี่แกพี่แกนอนทับกล่องแสดงว่ากล่องนี้ต้องมีอะไรอะ ฮะทุบได้ไหมเฮ้ยอะทุบได้ทุบได้ทุบได้ ทุบได้ ทุบได้ทุบได้ ทุบได้เหรอวะ หินเริ่มจะแตกแล้วนะ หิน <laughs> หินเริ่มจะแตกแล้วนะกูว่าทุบไม่ได้กูว่าทุบไม่ได้ยังไงก็ทุบไม่ได้เฮ้ยกล่อง กล่อง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหปืนเพียบโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ของมึงหาง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ยแล้วกูได้มาสามกระบอกเลย What โอ้แล้วแถมลูกกระสุนมาด้วยเฮ้ย เว้ยราบปากงานนี้กูราบปาก เออ จัดแค่เฮ้ยข้างบนนี้น่าจะมีปะเฮ้ยขอขึ้นไปหน่อยขอขึ้นไปหน่อย เดี๋ยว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 เปิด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  ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้เข้าไม่ได้ช่างหัวมันเลยช่างหัวมันเลยกันนะผมว่าน่าจะมีกล่องอีกแน่ๆเฮ้ยน้ำ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ผมหิวมากเลยนี่หว่า เอน้ำตรงนี้มีน้ำกินด้วยป่ะ ทำไงตักได้วะเนี่ย ดักมึงไปทุบทำไมเนี่ย ตอนนี้เรามี coconut coconut กินได้ โคโคนัทกินได้ เออกินไปก่อน นั่นมันอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมีปืนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปืน ปืนกดเลขสองเลขสามไม่ได้ว่ะ อะไรวะเนี่ย อ๋อเราเรายังไม่เปลี่ยนเรายังไม่เปลี่ยน อ๋อนี่นี่นี่ เฮ้ยทำไมผมกดเลขไม่ได้วะช่างหัวมันเลยกันกดใช้ตรงนี้เอา <laughs> กดกดใช้ตรงนี้เอา อ่ะนี่ จะอ๋อเปลี่ยนมุมได้ด้วยอ๋อทำไม ตัวเรามันดูง้องแงงยังวะ <laughs> พี่หมี มองหน้าเหรอเออไม่ตายด้วย เออมีกูขอเนื้อมันหน่อยได้กันเออปืนเฮ้ยเฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง อย่าวิ่ง อย่าโอ้ยมึงสับอ่ะ มึงสับขาหลอกกูเหรอนี่ไงได้เนื้อมาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มุมนี้เล่นยาก <laughs> อ่า นี่ไงเนื้อโอ้ย เนื้อต้องปรุงไฟไหม ต้องปรุงไหม ต้องปรุงไหมครับ ผมว่านะ ผมว่า ไม่ปรุงว่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมกินได้ไหม เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง เอ่อมาไว้ช่องหนึ่ง กดหนึ่ง แล้วก็กดคลิก โอ้แดกได้เลยโอ้โห ไม่ต้องปรุงนะฮะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบัง เออไม่ต้องจุดไฟนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำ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 กูลดน้ำกูลดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยน้ำกูลดหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโคโคนัทช่วยหน่อย โคโคนัท เดี๋ยว กูแดกโคโคนัทแล้วเลือดกูลด น้ำกูลดด้วยอะไรวะเนี่ยเอาปากตรงฝนเนี่ยบ่ดิ ฮึ กูตายงานนี้กูไม่มีบักพร้าวเอ้ยกูไม่มีน้ำเฮ้ยเดี๋ยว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  อะไรวะเนี่ยน้ำอุ้ยเดี๋ยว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 ฟ้าผ่าด้วย ฝนก็ตกเดี๋ยวเดี๋ยวโหของเพียบไม่ได้ เราจะตายไม่ได้ น้ำเราน่าจะกดกินได้เลยตรงนั้นใช่ไหมไม่รู้อ่ะไม่รู้ ไม่รู้แต่ที่แน่ๆน่าจะได้ว่ะขอหน่อยเพื่อขอเอาแปลกสุบลงไป เอาแปลกสุบสุบลงไปดิเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีที่ตักน้ำไหม ชุดเอ่อเอ่อที่ตักน้ำที่ตักน้ำ มีไหมนี่ไงขวดขวด ขวดขวดไม่มีหาอะไรกูคราฟเลยกูต้อง level up โอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวน้ำน้ำกูตายกูตาย ตอนนี้โอ้โหเกิดใหม่นี่ของเพียบเลยนะอ๋อเลือดเต็มข้าวเต็มน้ำเต็ม <laughs> อุ๊ยฟ้าผ่าฟ้าผ่า ตรงนู้นมี dungeon ด้วยหรือเปล่า ไม่รู้ว่าอะไรเดี๋ยวค่อยไปนะครับตอนนี้ของเรามาลองกอง แก๊งมากเดี๋ยว อย่างที่ผมบอกนะครับเกมนี้เป็นเกมที่อยู่ในช่วงพัฒนานะครับอ่ายังไม่เป็นตัวเต็มนะอ่าถึงจะโหลดให้ฟรีแต่ก็แค่เป็น ยังไงล่ะให้ทดลองเล่นนะครับเออ แต่ว่ามันก็ออกมานานแล้วนะผมรู้สึกว่าเขาเปิดให้เล่นนานจนเขาลืมไปหรือเปล่า <laughs> อ่าเดี๋ยวหินตรงนี้สามารถเอาหินมาทุบได้เหรอเดี๋ยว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 เราไปเรือเราก่อนครับเรือเรามีของ ได้ว่าเกิด เอ้า กูก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ นี่ไงนี่อ๋อนี่ก็ของเรา โอ้ ตรงนี้ เออ เรียบร้อย เออจะปะเรียบร้อย นี่ได้แบบมึง มึงกับกูนี่มึงพอแล้ว มึงพอได้เลย ไอ้โคโคนัท เออไอ้ชิบหายแดกทีนี่เลือด เลือดหายเลย โอ้โห เออ หรือว่าเราต้อง เราไม่ได้ปอกเปลือกมันวะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเราทุบไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมอ่ะ ถ้าผ่าครึ่งได้นี่มึงใช่เลยนะ Stand up deep <laughs> เกาะนี่น่าจะมะพร้าวพิษ <laughs> อ่า น่าจะมะพร้าวพิษนะผมว่า เออ เดี๋ยวเราหาบ้านเรือนคนดีกว่าวะ เออ เผื่อ เผื่อมันมีบ้านเรือนคนนะ ผมเห็นใน ใน ในหมี <laughs> เอ้ยไม่ใช่ ใน ใน ในตัวเกมตอนที่ผมก่อนโหลดมาเว้ย มันมีบ้านเมือง มัน มัน มันมี มันมีบ้านเมืองนะเว้ย เออ มันมีบ้านเมือง แต่ว่า มันอยู่ตรงไหน <laughs> นั่นแหละ มันอยู่ตรงไหน โอ้โหแสบตา อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กันพวกหมีอะเราเอาปืนมาไว้ดีกว่า <laughs> กันพวกหมีอะเราปืนมาไว้ดีกว่า มันบอกให้ผมทำ sharp stone อีกแล้วว่ะ อีกสองอัน แล้วก็ craft fiber เฮ้ยเดี๋ยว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  นั่นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว นั่นตัวอะไรอ่ะ นี่นี่ปืนปืนนี่ปืนนี่ หุย เดี๋ยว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 ต้องเอามาไว้เลขหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เราใช้ได้แค่เลขหนึ่ง <laughs> เฮ้ย จะมืดแล้วด้วย โอ้โห เดี๋ยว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  มันตีเราไหมเนี่ย เอาเปล่าเอาเปล่า เข้ามาทำไมเออโอ้โหทีเดียวตาย โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  แตกสองเออ ของเลยวะ เดี๋ยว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  อุ้ยอะไรวะเนี่ยมีน้ำโอ้ยยิงไอ้ขวดไอ้ได้ขวดเร็ว เฮ้ยเอาของเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของเต็ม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  เอาขวดเอาขวดก่อนเลย <laughs> ก็ขวดเนี่ยนี่อะไรวะ yellow อะไรวะคืออะไรวะ หมวกเหรอหมวกหมวกหมวกอู้แต่ไม่ปืนนี่มันแรงจังวะ โอ้โหยิงทีเดียวตายหมดเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยบนนู้นมีกล่องเดียวแป๊บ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  เฮ้ยกล่องอีกแล้วอะ โอ้ยกล่องมีอันนี้เอ่อรวมๆกัน <laughs> รวมๆกันได้ เออแล้วก็อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราขอดูก่อนว่ามันมีของอะไรที่จำเป็นสำหรับเราไหมตอนเนี้ยเฮ้ยประตูเปิดได้เปิดได้ เปิดได้ ไม่ได้โอ้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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 เอาอีกแล้วเหรอไหวเหรอไหวเหรอ โอ้ยเหรอไหวไหวเหรอโอ้ยไม่ตายสองอ่ะอือ เดี๋ยว ไม่มีโอ้โหไม่น่ายิงเลยไม่ได้ของอะไรวะ ไม่มีแล้ว โอ้โถเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่าเราไม่ได้เลื่อนลงวะ เฮ้ยแม่มึงกูไม่ได้เลื่อนลง โธ่เพียบเลยดูดิโอ้โหขวด เก็บขวดก่อนเออแล้วก็กล้วย เออกล้วยอยู่ไหนเออนี่นี่กูได้แล้วกูได้แล้วไอ้จาเนี่ย แล้วก็อืมกูไม่เอาแล้วไอ้เหรียญพวกเนี้ยเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ เก็บเก็บกันหน่อยเออ โหตรงนี้ก็มีของอีกอะไรวะเนี่ย ยังเยอะ อันนี้อะไรวะเลือดดิ้งเลือดเหรออุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเห็นอะไรวิ่งมากูเห็นอะไรวิ่งมากูเห็นอะไรวิ่งมาไม่ได้แดก ไม่ได้แดก เฮ้ยของของตกของตกเออยังได้ <laughs> เออเอาเข้าไป กล้วยด้วยอ่าไอ้พวกนี้ ให้ขวดอ่านี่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  แค่เนี้ยเราก็ตักน้ำได้แล้วเว้ยเออ เดี๋ยวไปดูนะในนี้มันมีอะไร ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีโอ้ขวดเปล่ามีไม้ด้วยโอ้ไม้เก็บได้ ไม่หนักใช่ไหม ไอหิน iron เนี่ย iron ore เราเดี๋ยวเดี๋ยวเออเรามีอยู่เอามารวมๆกันนี้เราน่าจะไม่หนักนะอ่ะขวดก็ ทิ้ง <laughs> ทิ้งอ่าตรงนี้มีอะไรอีกมันมีถุงด้วย อืมใครโทรมาอีกเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย อ่า เมื่อกี้ใครโทรเข้ามาไม่รู้นะครับแหมเออ <laughs> เน็ตหลุดเลยโอ้ แป๊บนึงนะ ไอ้ตรงนี้มีเอ้ยจะคบไฟผมว่าค่ำๆเนี่ยได้ใช้แน่นอนครับ เอ่อตอนนี้เหล้าเราทิ้งไปก่อนก็ได้ครับสุรามึนเมานี่มันไม่ดี <laughs> เออเดี๋ยวกูกลับมาเก็บ <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนในถังนี้ มีไอ้ไหอีกแล้วไหนี่มึงเยอะเลยนะพอตอนที่กูหานี่ไม่มี อ่ะแล้วก็มีอะไรมีทรายมีกำมะถันด้วยโอ้โห เดี๋ยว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  เดี๋ยวเราทำเคสดีไหมหรือว่าเราจะเล่นเล่นไปเลย ฮะหรือว่าเราจะเล่นเล่นโอ้โหของมึงเยอะเกินไปหรือเปล่า อ๋อมีอันนี้อีกแล้ว โอ้สนุกเก็บพริกเนี่ยมึงเอาไปทำอะไรวะ โอ้โห นี่แหละคือสิ่งที่กูจะเก็บ <laughs> ขอลองปืนใหม่หน่อยกันครับขอลองปืนสองก่อนแล้วกัน ว่ามันใช้ยังไงเดี๋ยวนะ อ่ะ อ๋อขอลองหน่อยว่าแรงไหมมา อืมไม่มึงมึงไม่ต้องมาเชือดคอสิกู อุ้ยแรงนะ อุ้ยแรงนะ เรียบร้อยโอ้ย แรงจัดจัด อ่าได้แล้วนี่เรา ครับเออไอตรงนี้ ครับเลยแล้วก็ไอรองเท้าด้วยรองเท้าใช้สิบ ในระหว่างนั้นแล้วก็เก็บตัว <laughs> เก็บตัว เก็บตัวเออ แล้วเราก็ได้มาแล้วครับนี่ ได้มาแล้วครับปลอกเท้าเออฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาใส่ก่อนเอามาใส่ก่อน อ๋อ และเสื้อผ้านี่เรายัง craft ไม่ได้งั้นเหรอ เออเรายัง craft ไม่ได้นะครับ เสื้อผ้าเรายังน่าจะเวลไม่ถึงปะเออน่าจะเวลไม่ถึงหรือว่าเราต้อง ใช้พวกโต๊ะนี่วะ เอออันนี้อ๋อเป็นเป็นแบบแผนแปลนนี่หว่าที่ผมเก็บมาใช่ไหม ผมว่าใช่ว่ะ แล้วก็กองไฟมีโต๊ะ craft ด้วย อ๋อตอนนี้เราอาวุธพวกนี้กูว่าไม่ต้องใช้แล้วแหละ กูพูดจริงๆ กูพูดจริงๆคือมึงไม่ต้องใช้แล้วถ้ามึงจะ drop ของเยอะขนาดเนี้ยเออ <laughs> เออดูดิโหเปิดมานี่ของเต็มสูตรอย่างกับเล่นมาเป็นสิบสิบปีเดี๋ยว เดี๋ยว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 ของอีกแล้วเหรอ โอ้ยชอบ มีอะไร อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีโอ้โหมี ที่เพิ่มเลือดอ่ะเพิ่มเลือดอ่ะอ๋อเพิ่มเลือด อันนี้เก็บไปส่วนไอเนี้ย ถ่านชาโคเนี่ยเฮ้ย กูตกใจแขนตัวเองแล้ว <laughs> ชิบหาย อ๋อ อันนี้ก็ไอ้ละไอเนื้อวัว เก็บแค่นี้มา อันนี้อะไร อันนี้พริกกูไม่เก็บแล้วกันเผื่อแม่งซวยเฮ้ย อ่ะกูกินไปนี้กูน่าจะหิวน้ำชัดๆเลยเดี๋ยวตรงนั้นเออน้ำจะหมดเหรออ๋อ ไม่ได้ น้ำพี่เพียบ นี่ กรึบอืมน้ำขึ้นรัวๆขึ้นรัวๆแค่เนี้ยกูก็ไม่ตายแล้วเว้ย <laughs> เออตอนนี้เนื้อก็เพิ่มด้วยนะครับโอ้โหน้ำคือทุกสิ่งครับเกมเนี้ยเฮ้ย นั่นอะไรอ่ะอย่าบอกว่าปืนอีกแล้วนะปืนนี้กูไม่มีเก็บแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอากูจะกินน้ำอีกทำไมเนี่ยเออกินไปเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมาลากออกโอ้โหโคตรลำบาก เออเดี๋ยวนะกล่องพวกนี้เก็บไม่ได้เหรอ อยากไม่อยากยิงฮะเปียงกระสุน <laughs> เฮ้ยผมได้มีกล่องอีกแล้วเอ้ยอันนี้มีข้างล่างด้วย มีเก็บแค่นี้เลยพอ <laughs> เก็บแค่นี้แล้วกันฮะอ่าแล้วก็เลือดอ่าเผื่อได้ใช้เผื่อโดนตีอะไรเงี้ยพริกเนี่ยยังไม่เก็บอ่าพวก อ่าสโคชาโคยังไม่ใช้แน่นอน เดี๋ยวเสียงโอ้โห นี่คือสิ่งที่กูต้องการ <laughs> ห้าสิบเลยหรือวะ มันเติมอีกได้ไหมมันเติมเป็นร้อยไม่ได้โอ้โหมันไม่มีอะไรเก็บแล้วครับ เออ งั้นเราเอาแค่นี้อ่าแล้วก็นี่อ่านี่เต็มแค่สิบสองนะครับ โอ้ต้องทิ้งแล้วว่ะ ต้องทิ้งแล้วผมจะจำไว้ว่าหมู่บ้านนี้กระสุนเยอะ <laughs> แล้วก็ข้างบนนี้ มีขวดเปล่าๆแล้วก็ไม้อุ้ยไม้ไม้เก็บไม้เก็บเต็มแล้วด้วยโอ้โหเต็มโอ้โหแล้วคนโทรมาอีกทำไมวะเนี่ย
ฮัลโหล
เฮ้ย
ไม่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวนี้โทรมันยังกระโดดกระเดียดแต่เดี๋ยวนี้โอ้